สวัสดีครับ ผมตั้งกวางซือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้พูดถึงป้วยจีเหมือนกัน ป้วยจีที่ง่ายๆครับ สำหรับพวกที่เขาเรียนเพิ่งเรียนเนี่ยก็คือ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง10ราศีบง กะอีกเนี่ยเต็งโหลกี้แกสิงหยินกุย10ราศีบงแต่วันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็กุยจุ้ยแล้วครับ กุยจุ้ย ต่อจากยิ้มนี่ก็กุย เนี่ย ทีนี้กุยก็เป็นธาตุน้ำ จะไปธาตุน้ำที่เป็นอิมเป็นเพชรอิม จะต้องมาจากเป็นน้ำที่น้อยน้ำเล็ก น้ำเล็กก็คืออะไรน้ำเล็กก็คือ พวก ดินโคลงเล็กๆ หรือ อะไรสักอย่างที่เป็นน้ำเล็กๆเนี่ย ไม่เหมือนน้ำจิ้มเป็นน้ำใส เพราะนั้นนะ พระที่เกิด ดิกถีวังหญิงวังเป็นกุยนะเขาก็จะเป็นคนใจแจง เพราะเขาเป็นคงเล็กๆนะเป็นคนใจแจงอ่อมน้องถงตอง เข้ากับใครง่าย แล้วก็ สติปัญญาดี เป็นคนละเอียดอ่อนนะ สมองดี เป็นธาตุน้ำนะ ส่วนใหญ่หัวดี เพราะอะไรเรียกว่า最主底ดีก็คือสติปัญญา เพราะนั้นแต่ผู้เก่ง ผู้เก่งแล้วก็ ทางคน เนี่ยกุยจุย และไม่โมโหง่ายนะไม่เหมือนหญิงจุ้ยหญิงจุ้ยเขาจะโมโหง่าย ทำอะไรไว อันนี้ทำอะไรนะ ค่อยเป็นค่อยไป ใจไม่ลง มนุษยสัมพันธ์ดีกุยจุยเนี่ย หลักปรัชญาของจุ้ยนะก็เกี่ยวกับตีจุ้ย主底底อันนี้ก็คือ ปัญญาเนี่ยเพราะฉะนั้น ปกติยิ่งกับกุยนะ มันจะเรียนเก่ง ต้องเรียนรู้ วิชาต่างๆให้มันเข้าใจ เข้าใจคนเข้าใจเรื่องเนี่ยมีปัญญาอยู่ในตัวเนี่ยถึงจะเป็น ได้ คุณสมบัติ ของธาตุน้ำครับ